สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนะคะ จำได้ว่าแทบจะไม่เคยเซอร์ไพรส์เลยนะคะ คนนี้นะ วันนี้นะคะเราก็จะเตรียมเค้กนะคะ แต่เราจะไปประมาณสัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เพราะว่าเราต้องรอเพื่อนอีกคนนึงมานะคะ อันนี้นะคะเราก็เตรียมเค้กไว้พร้อมแล้วนะ เตรียมเค้กไว้พร้อมแล้ว คือแต่ไม่ได้สั่งอะ ไปซื้อที่ร้านเอานะคะ พอดีแบบเร่งรีบนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ คือนางทักมาว่าให้ไปกินอะไรของนางที่บ้านนางอะไรเงี้ย ในกลุ่มเพื่อนก็แบบไม่ตอบเลยจ้า คือทำเป็นเมินนะคะ เมินไม่สนใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์กันนะคะ เราจะไม่ไปกันตอนนี้ด้วย เราจะไปดึกๆนะคะ เราจะไปเซอร์ไพรส์นางนะคะ ดูว่านางจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวรอดูกันเลยนะคะ นี่เค้กนะคะ เค้กสตรอเบอรี่นะคะ จะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะคะ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ทำไมคิดว่ากูไม่มาเหรอ
จริงเพื่อน
กูแกล้งเมินไปนั่นแหละ อะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขอให้ดับด้วย
เฮ้ย เฮ้ย แรงๆ
ขอให้ดับแล้ว
เอาไอ้เหี้ย กูจะตบมือเนี่ย แรงๆ ดิ เอาเร็วๆ เพื่อน เอาแรงๆ เฮ้ย
เอาแล้ว
มันยังไม่ได้อวยพรเลยเนี่ย เป่าให้ดับจริงๆ
มึงเป่าทั้งเนี่ยมึงก็ไม่ดับอะ
เป่าทีละตัว เออ
ยัง ยัง
เอาไอ้เหี้ย
ยังไม่ดับ
กูไม่ได้คิวเลย
เร็วๆ เร็วๆ มันจะละลายหมดแล้วเนี่ย
เออ มันจะหมดแล้วเนี่ย
ทำยังไงให้มันดับอ่ะ
ปื๊ดเดียว
มึงอมเลย มึงอมเลย
เอาเลย
มึงอมเลยไอ้เหี้ย
โอเค
โอเค
Happy birthday to you
ต้อง
ร้องไห้
เพื่อน
ร้องค่ะ
ทำไม
เอ
เปล่ากูแค่คิดว่ามึงจะไม่มาแล้วกันนั่นเอง
อ หมาอย่างตองเอ้ยอย่างตอตอเต้าเอ้ยไม่ใช่ตอไอ้เด้อไอ้เด้อมันไปขายสตอไงแล้วมันไม่
ต่อได้
อ๋อเหรอ
มาก็เลยเออถ้างั้นมาก่อน
อ๋อ
น้อยใจกูอีกแล้ว
ไม่ต้องน้อยใจค่ะ
เออขอให้มีความสุขมากๆขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ มีแฟนหล่อๆนะจ๊ะ
เฮ้ย
เอามองกล้องหน่อยถ่ายรูปมา
เพื่อนมึงจำชื่อกูได้อีกเหรอ
นันลินโนโม
โอเค
จำได้ด้วยเหรอ
เอาเอ็มว่า
จ้าโอเคเพื่อน
มึงได้มาไหม
มึงบอกกูว่าอะไรมึงบอกกูว่าให้เอาไว้ตรงนั้น
อ๋อ
เอาถุงไว้ตรงนั้น
เออจะมาแหละกูจะหาดูตั้งแต่เช้าแล้วจะไว้แต่รอไอ้เราอยู่ไงก็เลยยังไม่มา
นี่กู อ๋อ
พอแล้วไม่ต้องร้องไห้
ไม่ต้องร้องกูเห็นหมดแหละที่มึงโพสอะ
ไอ้หมดแล้วกูแค่ไปกดไลค์เฉย
ไม่
เออ
มันได้แอลกอฮอล์ด้วยตอนนี้มันก็เลยแบบว่าซึ้งหนักไอ้สัตว์
ซึ้งจริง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 
กล่องกลมแล้ว
ใช
เอออ๋อดี่เนาะ เป็นแล้วเจียหรอ
ไปกันเลยมา
มันอยู่ตรงนู้นแล้ว